ตอนนี้กำลังขึ้นภูเรือ ด้วยยาริส เครื่อง1,200
ทับชู
ถึงแล้ว
อุ้ยพ่อจ๋าดูดูระบาย
ถึงแล้วเนี่ยลูก
กำลังจะถึงจุดจอดรถ
พักรถ
จุดจอดรถแล้วเราก็ขึ้นสองแถวต่อ
คนละ10 บาทแล้วนะ
แม่จ๋าอันนี้หนูขอเอาไปด้วยได้ไหม
ขี้
เฮ้ย
ถ้าไม่ขี้เกียจถือก็เอาไป
เฮ้ยที่จริงแต่ก่อนมันจอดตรงโน้นนะ
ซ้าย
ฮะ
ไม่ครั้งล่าสุดที่เรามาเขาบังคับซ้ายเหมือนกัน
เหรอ
อืม
แม่จ๋าอันนี้หนูขอเอาไปได้ไหม
ใช่เหรอ
ได้ลูก
ครั้งล่าสุดเรามาก็โดนบังคับใช่ไหม
ใช่
อ่า โน่นรถจะจอดตรงโน้นไงครั้งก่อน
ก็รู้แต่ก็ต้องซ้ายก่อน
อ๋อบังคับให้มาจอดตรงนี้เลย อ่าตรงลานจอดรถใหม่เนี่ย
แม่จ๋ากี่ มันแห้งแล้วใช่ไหมแม่
แห้งยัง
แห้งแล้ว
เนี่ย ลานกลางเต็นท์เนี่ย โอ้โหอากาศหนาวมากเลย เนาะ
ข้างบนอากาศเย็นค่ะ เย็นกว่าข้างล่าง
อากาศหนาวมากเลย ก็ตักก็ตักก็ตักเนี่ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรนี่
ชนรถตู้พอดี
อืม
ไปต้นหอมกัน
แม่ขอจับมือ
เดี๋ยวไปขึ้นสองแถวกัน